สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยกับช่อง Kingu คุยมูซอนนะอยู่กับเกม King of Fighters All Star กับ Q&A ก็คือจะเอาคำถามที่ เห็นในคอมเมนต์แล้วก็น่าสนใจเอามาทำเป็นคลิปนี้นะครับ ก็ที่ผมหายไปหลายวันเพราะว่า ผมติดธุระนะครับก็ไปสะสางธุระอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็กลับมาทำต่อนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปที่คำถามแรกกันเลยนะครับ คำถามแรกนะครับจากคุณ อนันต์ทราบซันดารานะครับ ถ้าผมพูดชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คือมันก็ไม่ใช่คำถามหรอกเขาถามว่าเขาบอกว่าพี่เก็บเพชรได้ไวมากนะครับ แต่ว่าผมเห็นคำถามที่ ถามเกี่ยวกับเรื่องเพชรนี้บ่อยมากนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายว่า ผมใช้วิธีไหนฟาร์มเพชรบ้างนะครับ เท่าที่ผมจำได้ในตอนนี้นะ 1 คือโหมด Story นะครับ โหมดนี้คือ basic ที่สุดแห่งการฟาร์มเพชรนะครับ ก็ควรไปเล่นกันนะครับ ต่อไปอันที่ 2 ก็คือ dungeon กิจกรรม dungeon พัฒนา Epic Quest แล้วก็ Soul Quest นะครับ ซึ่ง พวก dungeon กิจกรรม dungeon พัฒนาหรือว่าเรื่องของ Epic Quest เนี่ย ก็คือขอแค่คุณเล่นด่านในพวกนี้ครั้งแรกนะครับ คุณก็ได้เพชรทันทีนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเก็บเพชรไปในตัว แล้วก็เรื่องของ Soul Quest เนี่ยก็สามารถใช้ในการฟาร์มเพชรได้ เช่นเราใช้ตัวละครที่ไม่ซ้ำกันนะครับในการเก็บ soul นะ ก็ถ้าคุณเล่นถึง normal ใช่ไหมพอ normal ปลดปุ๊บมันก็จะไปสู่ hard พอ hard ปลดสู่ expert นะครับ ซึ่ง 1 ตัวสามารถเก็บเพชรได้ ตัว 3 รอบนะครับ ซึ่งถือว่า ดีมากๆสำหรับคนที่ อยากหาที่ฟาร์มเพชรนะครับ วันหนึ่งก็จะได้ soul มา วันละ 3 อัน ถ้าไม่มีกิจกรรมอะไรแบบแจก soul เพิ่มนะครับ 3 คือภารกิจรายวันนะครับ ภารกิจรายวันคือ ขอแค่คุณเล่นตาม mission ภารกิจที่เขากำหนด 6 ภารกิจนะครับ ก็จะได้ทั้งหมด 50 เพชรนะครับ 4 คือกดดูโฆษณาฟรีนะครับ ซึ่งสามารถกดได้ในหน้าต่างร้านค้านะครับ ก็จะได้ทีละ 30 เพชร 5 คือการให้อาหารตัวละครนะครับ การให้อาหารตัวละครก็คือ การเอาของที่ตัวละครชอบไปให้ แล้วก็เพิ่มความสนิทสนมกับตัวละครตัวนั้นนะครับ ตัวละครตัวหนึ่งจะมีโอกาสได้เพชรสูงสุดอยู่ที่ 50 เพชรนะครับ ซึ่งจะถึงที่เลเวล 9 นะครับ 6 นะครับ 6 คือเล่นลีก arena แล้วก็ทำให้ Attack Challenge นะครับ แล้วมันจะมีเป็นโหมดแชมเปี้ยนชิพด้วยแต่ว่าตอนนี้ ซึ่งตอนนี้มันยังไม่เปิดอยู่นะครับ ซึ่งถ้าเล่นอันนี้มันจะได้เป็นอาทิตย์นะครับ คือถ้าคุณเล่นทำภารกิจตรงนี้ อาทิตย์หนึ่งคุณจะได้เพชร 1 รอบนะครับ คือถ้าคุณทำอันดับดีๆมันจะได้เพชรมากยิ่งขึ้นนะครับ ประมาณนี้ ส่วนอันที่ 7 นะครับ อันที่ 7 คือทำภารกิจที่ มีอยู่นะครับ มันจะมีภารกิจที่มันเขียนว่า ได้เพชรเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีที่ผมทำทุกวันแล้วได้นะ แต่ว่า อีก 2 วิธีที่เหลือนี่คือ มันเป็นวิธีที่ขึ้นอยู่กับดวงแล้วก็ต้องเติมนิดหน่อยนะครับ ที่ผมใช้นะ อย่างแรกคือทำทีมต้นฉบับให้ครบนะครับ ซึ่งวิธีนี้ขึ้นอยู่กับดวงของคุณเองด้วยนะครับ คือถ้าครบทีมจะได้ทีมละ 40 เพชรก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับ แล้วก็ ถ้าอัพตัวละครพวกนี้มากขึ้นเรื่อยๆ มันจะเป็นการเพิ่ม ตัว Attack Defense แล้วก็ HP ในตัวละครของทีมเราด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าดีมากๆนะครับ อย่างที่2ที่ผมแนะนำเกือบทุกคลิปเลยที่ ใครถามเรื่องการเติมตังค์เนี่ยผมจะบอกว่า ถ้าเติมเป็นแพ็คอ่ะผมแนะนำเป็นแพ็ครายเดือนจะคุ้มที่สุดนะครับ เพราะว่า มันก็จะแจก 3,200 เพชรนะครับรวมกัน แต่ว่าในราคาที่ 299 บาทผมถือว่า คุ้มอยู่นะครับสำหรับ มูลค่า 3,200 เพชรนะ ก็ประมาณนี้นะครับ คำถามต่อไปนะเป็นของคุณกาญจนาศรีบุญเรืองนะครับ พี่ช่วยทำคลิปแนะนำการ์ด option ให้หน่อยครับ แล้วการ์ดโอโรจิอิโอริควรใส่การ์ด option ไหนครับ อันนี้ผมไปตอบเขาแล้วนะครับ แต่ว่าที่ผมตอบเนี่ยผมตอบเป็นการ์ดเซตนะครับ ซึ่งผมอ่าน คำถามผิดเองนะครับ ผมก็เลยขอมาอธิบายเพิ่มในคลิปนี้กันโดยการ จัด top 5 ของการ์ด option ให้เลยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะ โอเค เราไปดู top 5 การ์ด option กันเลยแล้วกันนะครับ อันดับที่ 5 นะครับ เป็นการ์ด King of Fighter ตอนที่ collabo กับ Tekken นะครับ มันจะเพิ่ม Attack 4% แล้วก็เพิ่มโอกาส cri 4%เมื่อ HP มากกว่า 50% นะครับ ก็ถือว่า โอเคอยู่ แต่ว่าที่น่าสนใจจริงๆของตัวนี้ก็คือ จะมี Special Effect ที่โอกาส 20%ได้ Super Armor 3 วินาทีเมื่อโจมตีนะครับ แต่ว่า cooldown มันอยู่ที่ 45 วิก็คือกะแบบใช้ทีเดียวก็พอนะครับ อะไรประมาณนี้ แต่ว่า 20% ก็ถือว่าโอเคนะครับ อันดับ 4 นะครับ อันดับ 4 เป็นการ์ด Invisible Dragon Real นะครับ การ์ดนี้เป็นการ์ด 6 ดาวนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าการ์ดใบนี้ ที่มันติดอันดับ 4 เพราะว่าเรื่องของ status การ์ดม่วงล้วนๆนะครับ แล้วก็เรื่องของเอฟเฟกต์มันก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าเอฟเฟกต์มันจะมีการเพิ่ม Attack 4% แล้วก็เพิ่ม Damage Crit อีก 10% ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ อันนี้คือยังไม่รวมกับเรื่องของ status ที่มันเพิ่มมามากกว่าการ์ด 5 ดาวปกติประมาณเท่าตัวนะครับ แต่ว่าถ้าการ์ดนี้ใส่กับเรียวก็จะเพิ่มเอฟเฟกต์พิเศษที่ทำให้มันดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับ แต่ว่าถ้าใส่ตัวปกติก็ถือว่า โอเคนะครับสำหรับการ์ดใบนี้นะ อันดับ3นะครับ อันดับ 3 เป็นการ์ด Bloody Halloween นะครับ เป็นการ์ด เอาง่ายๆเลยการ์ดนี้เป็นการ์ดที่ เพิ่ม Attack 5% แล้วก็เพิ่ม Attack Speed บวก 5% นะครับทำให้ combo ที่เราใช้ออกไปเนี่ยมันลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ จะมีเอฟเฟกต์พิเศษที่ผมว่าดีมากๆก็คือ ถ้าใส่กับตัวละคร balance ทำให้เพิ่มการเร่ง เกจมากยิ่งขึ้นก็คือถ้าเราใส่ท่าเนี่ย ใช้ skill 1 2 3 โดน มันจะเป็นการเร่งให้เกิดท่าไม้ตายได้เร็วขึ้น 1.2% นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ อันดับ 2 เป็น Unreal Peace นะครับ Unreal Peace เป็นการ์ดที่ไม่มีอะไรจะพูดมากครับใบนี้เป็นการ์ดที่มีลด cooldown สูงสุดอยู่ที่ 1.9 วินะครับ ถ้าใส่ 2 ใบก็ลด 3.8 วิ ซึ่งถือว่าโคตรดีนะครับ เพราะว่าบางตัวละครเนี่ย จะเอาไว้ loop skill ได้เลย แล้วก็เรื่องของการลด cooldown ยังไงมันก็ดี เพราะว่าทำให้เราใช้ skill ได้บ่อยมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ยังไม่พอยังมีการเพิ่มป้องกัน 3.5% ซึ่งถือว่าไม่เลวถ้าใส่ให้พวกตัวป้องกัน ซึ่งผมว่าดีที่สุดนะครับ ส่วนอันดับ 1 ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ อันดับ 1 คือ Strategic Retreat นะครับ การ์ดใบนี้เป็นการ์ดที่ลด cooldown ลง 1.9 วิเหมือนกับการ์ด Unreal Peace นะครับ แต่ว่าการ์ดใบนี้จะเป็นการเพิ่ม HP แทน ซึ่งถือว่าดีมากๆนะครับ เพราะ HP เนี่ยมันสำคัญกับทุกสายไง คุณใช้เป็นสายโจมตีก็ใส่ HP ได้นะครับ ใช้สาย balance ก็ใส่ HP ได้ ใช้สายป้องกันก็ใส่ HP ได้นะครับ ซึ่งถือว่าดีมากๆนะครับ แถมที่ผมบอกก็คือลด cooldown คือการ์ดไหนที่มีลด cooldown ก็คืออยู่ในระดับ top tier นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ top 5 การ์ด Option นะครับ และก็อันสุดท้ายของวันนี้จะเป็นของคุณโสรสโลหิตบุตรนะครับ ถ้าผมพูดชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ test ท่าไม้ตาย kyo ใหม่ให้ดูด้วยนะ อยากได้มากๆ โอเคครับ จัดไป
Oh shit.
お前はもう死んでいる。何？
Yeah, boy.
โอเคครับ วันนี้ก็หมดลงไปแล้วสำหรับคำถามน่าสนใจนะครับ คลิปนี้ก็ถือว่าสั้นๆ ไม่ยาวมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกสำหรับ Q&A เกมนี้นะครับ ก็ความจริงมีคนถามมาหลายคำถามนะครับ แต่ว่าที่ผมไปเก็บมาจากแต่ละคลิปแต่ละคลิปเนี่ย ส่วนมากผมจะไปตอบให้เกือบหมดแล้วนะครับผมตอบให้เกือบหมดแล้ว คราวนี้ก็เก็บมาเฉพาะคำถามที่น่าสนใจนะครับ ถ้ามีคำถามไหนที่ผมไม่ได้ตอบไปก็สามารถมาทิ้งไว้ในคอมเมนต์คลิปนี้ได้นะครับ ไม่ก็ในคอมเมนต์ของเกม King of Fighters All Star คลิปไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ้ามีคำถามไหนน่าสนใจ ผมก็จะยกเอามาทำคลิปนะครับ คือจะจดไว้ก่อนแล้วมาทำคลิป แต่ว่าถ้ามีคำถามไหนที่ ผมคิดว่าผมตอบได้เลยนะครับ มันสั้นๆเนี่ยผมก็จะ ตอบให้เลยนะครับ ผมก็จะพยายามอ่านให้ครบทุกคอมเมนต์นะครับ สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปติดตามช่องของเราด้วยครับเกม King of Fighters All Star แล้วก็เกมอื่นๆนะ สำหรับวันนี้ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครอยากติดตามใกล้ชิดสามารถกดกระดิ่งได้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ